Lipopka, Lipopka.
Anjing-anjing Ranger, oke, Lipovka sini kontol,
Anjing anjing.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Lipovka sini kontol,
Welcome.
ไอ้แม็กเปิดไมค์รวมดิ
Lipopka, Lipopka, Lipopka,
kontol.
হ্যাঁ ভাই।
เปิดไมค์รวมดิ
Lipopka, come, come, Lipopka.
ลำโพงหรือไม่
เออไม่เปิดลำโพงรวมลำโพงรวม
কই যাবেন?
โอ้ยเฮียอ้วกเฮ้อะ
Bangladeshi Bangladeshi. Lipopka.
เออ
Sayang, sayang.
พูดให้รู้เรื่องด้วยสัตว์
กำลังจะอ้วกเลย
กำลังล้วงคออะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหใครเพิ่งขี่วะ
มีคนมีคนมีคน
ที่ไหนที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนตรงไหน
ใช่เหรอ
ที่เล็กเลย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 แล้วเลยแล้วผมเลยออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
กำลังไป โอเคโอเค
โอเคโอเค งั้นเราไปที่ใหญ่ไหมหรือไง
เลยปอมาที่ใหญ่ก็ได้นะ
มีด้วยเหรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตอนกลางร่มกูไม่เห็นเลย หรือว่าคนไม่โหลดวะ
I got supplies.
เยี่ยมเลยอันนั้นน่ะน้องเลเนต
เลเนตโอ้โหเรียกซะเป็นสเลดเลย
ไม่ ไม่ เอ ไอ เอส หรือเปล่าแบบเซเลเนตอะไรอย่างเงี้ย
เจเลเนตมีคานี่
ฮะ
ตรงนี้
I got supplies.
ไม่เห็นได้ไง
เออผิดเองแหละขอโทษนะได้ป่ะขอโทษได้ปะล่ะ
รถมากูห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 ากู
ไอ้เหี้ยแม็กแป๊บนึง
สองตัวอีกตัวหนึ่งกดดังไกล
ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้เหี้ยบอทเหี้ยแม่งใส่มาไม่รู้เวลาเวลาไอ้สัตว์ เห็นละเห็นละ
ออกไปดักรถสองตัวละ
ดูดิ
ไอ้เหี้ยขาดอีกนัดเดียว What the fuck ดันไปดันไป
มีอีกตัวหนึ่งวิ่งออกไปไกล ออกขวามาเรื่อยก่อน
ข้างหน้าแม็กถ้ามึงวิ่งไปเรื่อยๆมันจะมีตัวหนึ่งน็อกอยู่เจ็บหนักเลยเว้ยตัวนั้นละ
นี่ไง
สวย
ตามอีกนิดนึงก็ตัวได้ ของอีกน้อยเลย
ยังไม่ได้หยิบคามาเลยเหี้ยแต่ไม่เป็นไร
ประตูเปิดแล้ววะแต่ของยังอยู่ครบ
ไม่อยู่ของหายแล้ว
ได้ของ
เลเนต
อืมว่าง่าย
เรียกเฉยๆกลัวน้องเหงาไงไม่ได้เล่นด้วยกันนาน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้มีโควต้าแค่วันละหนึ่งเกมเท่านั้นนะ
ครับ
อะไร
เออพี่เข้าใจเป็นเรื่องปกติเว้ย
ไม่ไม่นี่ไงหนูก็ อยู่นี่ น้องอยู่นี่ครับผมอยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางมันปวดแล้วจะมี
เพลงมันดุขนาดนี้เลยวะ
คนเขาก็รู้ทั้งบางว่าหนูร้องเพราะเอ้ยอาจอยู่เหรอ
<laughs>
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเขินเลย อืม
เป็นอะไรฮะ
ความรักติดคอน่ะ
ช่วงนี้เขา in love
หนูแชร์แบบร้านเสื้อผ้าผู้ชายไปเต็มเลย
อืม
ไหนแฟนวะไอ้เหี้ย
ครับทิมบ้าน
Marked a location.
เอ๊ะ
สองตัว
ใช่
โอ้โหถ้ากูมีสไนนะมึง ทีมมันเปล่า
ไป วงไม่เข้ามัน ที่มันก่อนเลยไหม
ทีมมันก่อนเลยเปล่าไปเปล่าไปป่ะ
ไปเดี๋ยวปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยบักกี้ตามมันมา
ตัวเดียวตัวเดียวทั้งหมดสาม
เข้าบ้านส้มก่อนละ
บักกี้หนีไปคันหนึ่งละ
น่าจะไปอยู่บ้านริมนู้นนะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ข้างบน ถ้าถือระเบิดถือปืนนะ
ได้ได้ได้
ดักระเบิด ใครมีระเบิดแก้มมีระเบิดปะขอหน่อย
เฮ้ย
ไม่มีเลย
ระวังระวังปอมมันมันวางมันวางนี่มา
ดาวดาวดาว โอเคโอเค
ไม่หมด ใช่ขอปืนหน่อย
พี่ซันอ้าวใครวะอะไรปอเนี่ย
ขอปืนหน่อยไม่มีปืนใช้เลย โอ้ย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 
ออกเลยตอนนี้อยู่ทำเลตรงนี้ไม่ดี
เราที่บ้านแฝดกันไหม
โอ้โหบ้านแฟดหนักเลยนะ เอางั้นก็ได้ปะ ทีมหลังเนี้ยเออหลังหลังที่มึง mark อะ
หลังแรกหรือว่าหลังเล็ก
หลังแรกไปเลยหลังที่มึงหลังที่ใกล้ที่สุดอะถ้าวิ่งจากมุมเนี้ย
หลังใกล้เออ
อ้อมไปทิมฝั่งนู้นไหม
ทีมไหน ทีมเนี่ยเหรอ
ทิมฝั่งหลังสองอะหลังไกลอะ
อ๋อเหรอ
งั้นก็อ้อมไปก็ได้ปะ
เดี๋ยว เพราะถ้าเราจะทิมหลังนั้นเดี๋ยวโดนบ้านเล็ก
โอเคโอเคโอเค
ตัวอยู่อีกอยู่หลังหลังอีกหลังหนึ่ง
วงกูขอดีๆเหอะไอสัตว์เออ
คนเช็คกัน
เออ
ข้ามไหม ไม่มีอีกหลังหนึ่ง
บ้านข้างๆบ้านข้าง
นี่ระเบิดอยู่ลูกเดียว
ๆแม็กมาหากูเนี่ยมาหากูเนี่ยมาหากูเนี่ย พอไหม
เราต้องชิดไว้
ต้องเอาก่อนด้วยไม่งั้นเหนื่อยไป
สโมกครับ
มึงสมมติขวาหน่อยเปากูจะปาระเบิดโอ๊ยไอ้เชี่ยแม่งไม่ได้ว่ะ
แม็กระวังนะ
มองให้อยู่
แก้มแก้มแก้มออกไปก่อน
ระเบิดลง
น็อกหนึ่ง
บ้านเล็กเหลือบ้านเล็ก
เพิ่งไปเล่นบ้านเล็กกูเล่นตัวไกลให้
มาเด็ก
ไอ้เหี้ยนี่มีสไนปะวะ ไม่มีสไนด้วย
คูณสี่มาหน่อยดิ
ไม่ยังมีอีกเหรอ
ไม่รู้อะไอ้ที่นี่น็อกนะ
ตายตายว่าละ
หมดปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
โอเคอยู่อยู่ตรงห้องน้ำ
ตัวนู้นสามตัวเลยเว้ยสามตัวสุดท้ายอยู่นู่นเลย
Watch out!
น้ำห้องน้ำ
เออ
นอกวงปะ
ไม่นอกพวกมันนอกปะวะปอบมันนอกปะวะ
ห้องน้ำห้องน้ำไม่นอก
ขอให้วงเราอะ
เอ้ยหนูได้
หรือไง
เดี๋ยวหนูขึ้นไป
มันกำลังจะทิ่ม
Watch out!
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
มันมีรถปะ
มีมันมี
มันมีรถเว้ย
โอเควงเข้าเรา
อู้ชี ฮู้ฮู้ เราอย่าเพิ่งไปลากเว้ยถ้างั้นอ่ะเพราะว่ามันกูว่ามันคงกะเอาเราจังหวะน็อกอ่ะ
แก้มหลุด
My God มันกำลังจะทิ่ม มันอยู่ในสโมก
มันออกซ้ายมันออกซ้ายมันอยู่ออกซ้ายพี่มันออกซ้ายแล้วชิดซ้ายแล้ว
เคเคเค
Marked a location.
โอเคโอเค
วิ่งอยู่วิ่งซ้ายอยู่
แกปั๊มยา
ซ้ายด้านหนึ่ง
กูไปดันตัวบ้านเลยค่าย
ตามให้
ออกขวาไปแล้ว
ขึ้นรถออกขวาแล้ว มันได้บ้าน
โอเค
มันลงละ
ต้นไม้เจ็บ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง ข้างบนข้างบนเหลือตัวเดียว
จบ
เออ
จบ
ไอ้สัตว์ สวยอยู่ ไอ้แค่ตัวในบ้านปาดไม่ตายสัตว์ไอ้
เออกู
ไม่มีอะไรวะ เอ็ม เค มั้ง
ดีแม่งวิ่งสาดแม่งวิ่งสวนกูออกมาปุ๊บกูเทพยิงได้พอดี
ใช่ไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่